ทุกศาสนาสอนเรื่องดีอยู่แล้วสอนให้คนมีคุณธรรมจริยธรรมไม่งั้นคงไม่มีใครนับถือในศาสนานั้นๆถ้าไม่สอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหรือการเป็นคนดีในสังคมแต่ในหลักศาสนาพุทธเนี่ยมันไม่พอการเป็นคนดีเนี่ยมันยังไม่พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายเพราะเราไม่สามารถแก้การเกิดแก่เจ็บตายได้โดยหลักคำเชื่อของศาสนาพุทธนะศาสนาอื่นเนี่ยอาจจะบอกว่าตายครั้งนี้ไปครั้งสุดท้ายแล้วไปเกิดอยู่กับพระเจ้านิรันดรแต่ในศาสนาพุทธไม่ใช่ถ้ายังมีการเกิดอยู่ย่อมมีการเสื่อมไปเป็นธรรมดาถ้ายังมีการเกิดอยู่ย่อมมีการตายไปเป็นธรรมดาดังนั้น หลักคัมภีร์เนี่ยไบเบิลเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีดีแต่ดีในบริบทที่ยังไม่พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงอย่างนั้นเลยแล้วทุกคนแสวงหาความพ้นทุกข์และทุกคนเนี่ยเห็นว่าทุกข์มีจริงจึงหาที่พึ่ง หนึ่งในนั้นของที่พึ่งคือศาสนา แต่ปัญหาคือ หลักศาสนาเนี่ยมันต้องดูตามหลักเหตุหลักผลที่เราใช้ชีวิตจริงอยู่บนโลก ใครจะพูดที่ตกนรกนิรันดรพระเจ้าเป็นคนกำหนดหมดแต่คำถาม
ไอเลยทีนี้ สำลักน้ำลายเลย โอเค
ทำไม
ว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแต่ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาเป็นคนดีได้ตลอดเวลาฉะนั้นจุดสูงสุดของคริสเตียนเนี่ยไม่เหมือนกับศาสนาพุทธศาสนาพุทธคือดับทุกข์และสอนให้คนเป็นคนดีไม่ใช่ครับเป้าประสงค์สูงสุดของการที่พระเยซูคริสต์เสด็จลงมายังโลกเพื่อไปตายบนไม้กางเขนไม่ใช่เพื่อสอนให้คนเป็นคนดีเท่านั้นและไม่ใช่เพื่อที่จะหาทางดับทุกข์บนโลกใบนี้เท่านั้นพระเยซูลงมาเพื่อจัดการกับความบาปที่คนทำผิดพลาดได้เข้าสู่การอภัยและโอกาสในการเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เราไม่สามารถรอดจากบาปเวรกรรมได้ด้วยการทำบุญการทำดีหรือการประพฤติแต่คุณรอดได้ผ่านทางนั้นที่พระเจ้าได้ส่งลงมาเพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติและยกโทษบาปเวรกรรมคำสาปแช่งทั้งสิ้นของมนุษย์คนบาปทั้งโลกคุณเบียร์บอกว่าคุณเบียร์รู้พระคัมภีร์จริงคุณเบียร์ต้องท่องยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกได้จะได้กลับใจใหม่พระเยซูคริสต์บอกว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิตไม่มีใครจะไปสู่พระบิดาหรือไปสู่สวรรค์ได้นอกจากผ่านมาทางเราแปลว่าพระองค์ไม่ได้บอกว่าพระองค์เป็นหนึ่งในทางเลือกของศาสนาที่สอนให้ทำดีโนพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางรอดทางเดียวถ้าคุณเบียร์ท่องพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พระองค์เป็นทางนั้นทางเดียวไม่มีใครไปสู่พระบิดาได้นอกจากผ่านมาทางพระองค์ท่องพระคัมภีร์ตอนนี้ได้จริงคุณเบียร์ก็คงไม่เชื่ออย่างอื่นนอกจากเชื่อพระเยซูเพราะอะไรครับเพราะทางอื่นไม่รอดนี่ว่ากันไปตามเนื้อผ้าของศาสนาความเชื่อของคริสเตียนเนี่ยเราไม่ได้มองในเรื่องของการดับทุกข์บนโลกใบนี้เท่านั้นนี่คือเรื่องชั่วคราวนี่คือเรื่องตื้นเขินแต่เรามองเรื่องของการหลุดพ้นจากความทุกข์นิรันดรคุณบอกว่าหลักการพุทธสามารถให้คนนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในโลกใบนี้แต่ปลายทางหลักการของพุทธนั้นสอนให้คนใช้เวรใช้กรรมคนทุกวันนี้มีอายุประมาณ แปดเก้าสิบ ปีก็สีมองเท่งแล้วถ้าคุณเป็นคนที่สามารถควบคุมจิตใจได้ควบคุมอารมณ์ได้ปฏิบัติจิตโอ้โหแบบสุดยอดมากคุณสามารถดับทุกข์บนโลกใบนี้ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาแบบนั้นคุณสามารถเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์แล้วก็ไม่ทุกข์แต่หลังจากที่อายุขัยคุณถึงเก้าสิบปีคุณจากโลกนี้ไปคุณทิ้งสังขารไว้บนโลกแต่วิญญาณคุณไปตกนรกชั่วกัปชั่วกัลป์กระทะทองแดงมันไม่ใช่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะครับมันร้อนแบบเกิดขึ้นตั้งอยู่ตลอดไป ในนั้นคุณไม่สามารถไปปฏิบัติจิตอยู่ข้างล่างได้เสียงของจิตวิญญาณที่อยู่ในกระทะทองแดงเนี่ยคือร้องโอดครวญชั่วกัปชั่วกัลป์เหมือนกับเสียงโหยหวนลงเชือดหมูวันเวลาในนรกกับวันเวลาบนโลกใบนี้นี่ต่างกันหลายโขนะหนึ่งกัปเท่ากับกี่ร้อยปีผมไม่รู้ดับทุกข์ได้บนโลกแค่เพียงชั่วคราวตายปุ๊บไปตกนรกไม่ได้เรียกว่าดับทุกข์ครับเขาเรียกว่าหลอกตัวเองเปรียบเสมือนกับการนั่งอยู่บนรถหนึ่งคันที่เบรกแตกกำลังพุ่งทะยานไปสู่การตกหน้าผาตายยังไงปลายทางรถคันนี้เบรกซ่อมไม่ได้คุณก็ซ่อมเบรกไม่เป็นคุณกำลังพุ่งทะยานไปสู่การตกหน้าผาตายคุณก็ได้แค่ปลงและปล่อยวางว่าฉันก็ตายแน่อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดายังไงรถตกเขาก็ต้องตกเขาตายอยู่แล้วคุณก็แค่พยายามจะดับอารมณ์ของคุณสุดท้ายคุณตกเขาไหมครับ ตกครับเหมือนกับการดับทุกข์บนโลกใบนี้ครับดับทุกข์อุ้ยรอบรอบโลกโกรธลมโมหะโทสะอุ้ยขันติขันแตกอะไรไม่รู้คุณรู้หมดเลยนะครับแต่ปลายทางถ้าคุณไม่หลุดกรรมคุณก็ตกนรกคุณก็ไปร้องอยู่ในกระทะทองแดงมันไม่ได้ดับจริงๆอ่ะแต่ทางของพระคริสต์ก็คือรถคุณเบรกแตกกำลังตกเขาคุณโทรหาช่างคนหนึ่งที่สามารถกระโดดเข้ามาในรถซ่อมเบรกและเบรกรถและยูเทิร์นกลับไปสู่ทางที่ปลอดภัยได้มันมีคนที่คุณสามารถพึ่งได้อยู่ครับคือองค์พระเยซูคริสต์ไม่ใช่พึ่งตัวเองฟันผุคุณไม่ถอนฟันเองคุณไปพึ่งหมอฟันจริงไม่จริงรถเสียคุณไม่ได้ซ่อมเองไปพึ่งช่างที่อู่จริงไม่จริงรถเสียคุณต้องจ้างช่างทำไมคุณไม่ซ่อมเองอ่ะหรือทำไมคุณไม่ปลงอ่ะรถเสียก็ปล่อยให้มันเสียไปฟันผุก็ปล่อยให้มันผุไปทำไมคุณไม่ปลงอ่ะทำไมคุณไม่พึ่งตัวเองหรือคุณดับเหตุที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ดับไปด้วยกำลังความสามารถของคุณเองอ่ะทำไมคุณต้องไปพึ่งใครบางคนที่มีความรู้ในการแงะฟันคุณออกมาหรือซ่อมหม้อน้ำที่แตกให้กลับมาเป็นปกติเพราะหลักการคือคุณจำเป็นต้องพึ่งใครบางคนที่อยู่สูงกว่าคุณในด้านนั้นๆอยู่แล้วคำถามคือเวลาคุณทำบาปปัญหานี้คุณต้องพึ่งใครครับคุณพึ่งตัวเองไม่ได้ศาสนาบอกให้ใช้เวรใช้กรรมพระคริสต์ลงมาเพื่อรับเวรรับกรรมศาสนาบอกให้พึ่งตนเองแล้วก็ไปตามเวรตามกรรมด้วยสิ่งที่ตัวเองทำเองแต่พระคริสต์บอกว่าจงพึ่งพาเราเราเป็นพระผู้ไถ่ที่ถูกส่งมาบนโลกใบนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระคริสต์ เพื่อโลกผู้ใดที่ดีและเชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระองค์บอกว่าให้พึ่งเราพระเยซูไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสดาพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดบาปคำว่าพระผู้ช่วยให้รอดบาปคือพระองค์มีอำนาจในการจัดการกับบาปกรรมคำสาปแช่งที่มันตกลงมาจากบรรพบุรุษสู่ชีวิตของคุณฉันใดฉันนั้นการเชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าสัญญาแล้วว่าหลังจากโลกใบนี้เราได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บนสวรรค์เราไม่ต้องไปอยู่ในกระทะทองแดงฉะนั้นหลักการของคริสต์คือการดับทุกข์นิรันดร์การการพึ่งตนเองในการดับทุกข์ไม่ใช่ไม่ดีครับแต่เรามีกำลังในการดับทุกข์จำกัดเรามีความสามารถจำกัดวันนี้สังขารดีแล้วก็มีแรงครับวันไหนเป็นโควิดขึ้นมาต้มข้าวต้มยังต้องให้คนไปต้มให้กินเลยเดินสะดุดหินหัวฟาดพื้นก็ตายแล้วใจเราก็ยังพึ่งไม่ได้วันไหนอกหักแรงไปทำงานก็ยังไม่มีฉะนั้นการที่เราวางใจในกำลังความสามารถของตัวเองในหลักธรรมต่างๆที่พึ่งตนเองเนี่ยมันคือการแก้ปัญหาชั่วคราวแต่ไม่ได้แก้ปัญหาความทุกข์นิรันดร์ชั่วโคตรแต่การพึ่งพาวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ไว้ใจได้ที่ไม่ดับสลายความรักที่ไม่มีทางทำร้ายเราให้เราเสียใจการยึดมั่นในพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและรักษาสัญญาต่างหากที่จะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากความกังวลใจและความทุกข์บนโลกใบนี้ได้อย่างถาวรนิรันดร์พระเยซูคริสต์บอกว่าบนโลกใบนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์และความยากลำบากแต่อย่ากลัวและอย่าวิตกกังวลเลยเพราะพระองค์ได้ชนะโลกแล้วหลักการของคริสต์คือการดับทุกข์ถาวรนิรันดร์ให้เรารอดพ้นจากนรกบึงไฟและทำให้เราสามารถมีสันติสุขและวางใจท่ามกลางปัญหาและความทุกข์ทรมานบนโลกใบนี้ได้ โดยการวางชีวิตของเราไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีอยู่จริง ไม่ใช่แค่เรื่องอุปโลก ไปต่อครับ